อย่าฟังเสียงดังจนเกินไปไม่ดีแน่ คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบและอภิรมย์กับการฟังเพลงแบบดังๆหรือฟังดนตรีแบบดังๆไหมคือยิ่งดังเท่าไหร่ยิ่งมันยิ่งดังเท่าไหร่ยิ่งสะใจดีใช่ครับคุณอาจจะคิดว่ายิ่งดังเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณกำลังทำร้ายทำลายระบบการฟังในหูของคุณอย่างไม่รู้ตัวจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมก็เคยมีประสบการณ์ตรงของผมอยู่เช่นกันในตอนที่ผมไปดูคอนเสิร์ตในอดีตกับเพื่อนๆตอนที่เราไปดูนั้นผมกับเพื่อนๆได้ไปยืนอยู่ใกล้ๆลำโพงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของทางคอนเสิร์ตซึ่งตอนที่เราดูคอนเสิร์ตนั้นเราก็รู้ว่ามันดังมากๆแต่ด้วยความที่เราประมาทและคิดว่ามันคงไม่น่าจะมีอะไรแต่พอเรากลับบ้านผมกับเพื่อนๆก็ได้ยินเสียงวิ้งวิ้งในหูอยู่เป็นสัปดาห์คิดว่าน่าจะประมาณ 1-2 สัปดาห์โห นี่ขนาดไปฟังวันเดียวยังวิ่งนานขนาดนี้ถ้าฟังสะสมไปในทุกๆวันไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่าหูของเรานั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปจริงๆแล้วผมมีคนรู้จักที่เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ได้รับผลกระทบทางหูจากผลพวงที่เคยฟังเพลงดังมากๆในตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นนั้นเขาไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกคือเปิดเอามันยิ่งฟังดังเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ทุกอย่างมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเมื่อวันเวลาผ่านไปความดังจากการที่เคยฟังเพลงอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานๆจากหลายปีเป็นหลายหลายสิบปีด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆพอแก่ตัวลงก็กลับมีอาการฟังอะไรไม่ค่อยที่จะได้ยินจนบางครั้งคนที่พูดและสนทนาด้วยนั้นต้องตะเบงเสียงเพิ่มในการพูดเพื่อให้เขาได้ยินและในหลายๆ ครั้งเวลาที่เขาพูดอะไรออกมาด้วยความที่หูของตัวเองนั้นได้ยินอะไรไม่ค่อยชัดและประสาทรับรู้ในการได้ยินนั้นเบากว่าของคนอื่นเสียงของเขาในยามที่พูดออกมาบางครั้งจะดังกว่าคนปกติพูดง่ายๆว่าเขาต้องกลายเป็นคนที่พูดเสียงดังไปโดยปริยายนี่แหละครับคือผลเสียจากการฟังอะไรที่ดังๆอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนานน้องๆหรือใครที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้อยู่ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ชอบในการฟังเพลงดังๆและกำลังฟังเพลงดังๆอย่างเป็นประจำจงหยุดพฤติกรรมแบบนี้ซะนะครับก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปด้วยความปรารถนาดีและอยากให้ทุกคนมีสุขภาพหูที่ดีครับทุกคนโชคดีครับ